สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ในช่วงของไพ่เล่าเรื่องนะคะ ก็มาดูกันนะคะว่า อี พี นี้นะคะ จะเป็นพลังงานอย่างไรบ้างนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ในการติดตามสนับสนุนเป็นอย่างดีนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะ อืม มาดูกันจ้า พลังงานไพ่ จะสื่อสาร ออกมาอย่างไรนะคะ อัศวินถือถ้วยนะคะ Devil Justice Three of Pentacles นะคะ Wheel of Fortune เก้าดาบนะคะ <coughs> Five of Chalice นะคะ Queen of Chalice King of Pentacles แล้วก็ Death นะคะ มันเป็นเรื่องอะไรเนี่ยวันเนี้ย เป็นเรื่องของใคร <laughs> นะ ดูกันจ้า อืม <coughs> พลังงานมันเป็นยังไงนะคะ สิ่งที่ไพ่อยากบอก อืม คุณมีวิบากกรรมที่ค่อนข้างหนักเหมือนกันเนาะ เป็นวิบากกรรมที่เกิดขึ้นจากคนอื่น ที่ลายล้อมเข้ามาในชีวิตของคุณนะ มาในรูปแบบของเพื่อน มาในรูปแบบของ connection การทำงาน นะคะ คือคุณอาจจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงเนาะ มีคนรู้จักคุณมากมายเลยนะคะ เป็นคนหน้าตาดีด้วย รูปร่างหน้าตาดี มีฐานะการเงินที่ดี และมีชื่อเสียง อืม มีความเด่นมากกว่าคนอื่นเขา นะคะ จน ทำให้มันเป็นพลังงานของการโดนหมั่นไส้ โดนอิจฉา นะคะ เพียงเพราะคุณเป็นคนที่ดูโชคดีมากๆในสายตาของคนอื่น มันก็ทำให้คุณ ได้รับบทเรียนนะคะ ซึ่งถามว่าคุณทำผิดอะไรไหม คุณก็ไม่ได้ผิดนะ เพียงแต่ มันเป็นช่วงเวลาที่คุณไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงได้กับการเจอคนกลุ่มนี้นะคะ เพราะด้วยการปฏิเสธไม่ได้ ด้วยความจำเป็นในหน้าตาทางสังคม ในเรื่องของการทำงาน การรักษามารยาทอะไรต่างๆอะนะคะ จำเป็นต้อง ต้องได้รู้จักกับคนกลุ่มนี้นะคะ โดยที่เลี่ยงไม่ได้จริงๆเนาะ แล้วมันก็เลยเป็นการเปิดโอกาสทำให้เขาสามารถทำร้ายคุณได้ นะคะ ไม่ว่าการจะแอบมารู้ความลับข้อมูลส่วนตัวของคุณแล้ว อาจจะ discredit คุณ หรือการใส่ร้าย หรือการพยายามที่จะทำลายชีวิตของคุณ ซึ่งสารพัดวิธีการที่เขานำมานะคะ คุณเป็นคนจิตใจดีมากนะคะ เป็นคนที่มีความสงสาร เห็นอกเห็นใจเขาแต่ทำคุณคนไม่ขึ้นเลยนะคะ สุดท้ายแล้วเขาแว้งกัดคุณนะคะ มันแล้วก็เลยทำให้ชีวิตของคุณอยู่ในจุดที่แบบมืดมนมากๆนะคะ ก็กว่าจะหลุดพ้นได้ก็นานนะคะ คุณต้องเหนื่อย ต้องไม่สบายใจอะไรต่างๆ แต่ทีนี้เขาก็บอกว่าคุณรอดนะ คุณรอดพ้นแล้วนะคะ มันเป็นช่วงเวลาที่อะไรที่มันคุกคามคุณทำให้คุณเกิดความรู้สึกไม่สบายใจ ทำให้คุณมีปัญหาทางการเงินนะคะ ทุกอย่างถูกควบคุมเอาไว้ได้หมดเลย ปัญหาทุกอย่างได้รับการแก้ไขนะคะ พอแก้ไขหมดแล้วเนี่ย เป็นไง คุณก็จะหน้าตาผุดผ่องนะคะ ความเป็นหน้าดำคล้ำเครียดก็จะหายไปนะคะ หรือพลังงานด้านมืดสิ่งที่มันครอบงำคุณอยู่ สิ่งที่มันคุมในดวงชะตาของคุณอยู่ มันกำลังออกไปจากชีวิตของคุณแล้ว อาจจะเป็นมารเนาะ เป็นเจ้ากรรมนายเวรนะคะ คือหลายคนก็นั่งสมาธิบ่อยขึ้น สวดมนต์แผ่เมตตา ก็เป็นการดับสิ้น ดับล้างนะคะ อะไรที่คุณโดนมาถือว่าคุณได้ชดชดใช้เวรกรรมของคุณไปแล้วนะคะ ต่อจากนี้คุณจะมีรูปโฉมที่งดงามนะคะ มีรูปร่างหน้าตาที่ดี มีออร่านะคะ ทุกอย่างจะดูเป็นความเปล่งปลั่งประกายออกมานะคะ อ่า คุณได้รับการปกป้องนะคะ ได้รับความยุติธรรมแล้วกับสิ่งที่คุณโดนกระทำมานะคะ ค่อนข้างยาวนานมากๆเลย ชีวิตของคุณกำลังจะเจออะไรนะคะ คุณกำลังจะเจอคู่นะคะ จะเจอความรัก อืม เป็นความรักที่อาจจะคนคนนี้อาจจะพาคุณออกจากความโชคร้าย พาคุณออกจากสิ่งที่มันเป็นกับดักนะคะ หรือว่าเขาอาจจะเป็นชีวิตใหม่ให้กับคุณได้เหมือนกัน เพราะว่าการเข้ามาเป็นลักษณะของการเริ่มต้นที่เต็มไปด้วยทรัพย์สินเงินทอง เต็มไปด้วยความอุดมสมบูรณ์ ซึ่งก็เหนือความคาดหมายมากๆนะคะ คนคนนี้เป็นคนที่คุณไม่เคยรู้จักมาก่อนนะคะ ไม่รู้จักแต่เขารู้จักคุณแล้วนะคะ เขารู้จักคุณผ่านแวดวงการทำงาน ชื่อเสียงเรียงนามของคุณเขารู้จักนะคะ แต่คุณไม่ไม่ได้รู้จักคนคนนี้นะคะ เดี๋ยวก็จะมีใครสักคนหนึ่งเข้ามาเนาะ ในวันที่คุณหมดเวรหมดกรรม หมดหมดจากคำสาปแช่งนะคะ คำสาปแช่งนี้อาจจะมีมาตั้งแต่อดีตชาตินะคะ เวรกรรมตามไล่ล่าเรามานะคะ ก็ทุกอย่างคือมันดับสิ้นไปหมดแล้วนะคะ มันถึงเวลาที่เหมาะสมนะ ที่คุณจะได้เจอสิ่งที่มันเป็นอะไรดีๆกับเขาบ้างอะนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อ พลังงานไพ่ <coughs> สื่อสารออกมายังไงบ้างนะคะ แล้วในส่วนที่สิ่งที่คุณโดนกระทำมานะคะ เป็นอย่างไร คุณโดนแกล้งเนาะ โดนกลั่นแกล้ง ค่อนข้างรุนแรงพอสมควร เพราะว่าเขาไม่มีความเมตตาอะไรคุณเลยนะคะ แต่ด้วยความเข้มแข็ง ความสู้คนของคุณ การมีไหวพริบที่เฉลียวฉลาด ก็เลยทำให้คุณสามารถเอาตัวรอดได้นะคะ เรามาดูคนที่ทำร้ายคุณหน่อยว่าเป็นยังไงนะ <coughs> สถานการณ์ของคนที่ทำร้ายคุณนะตอนนี้เป็นยังไง เป็นบ้าหรือเปล่าเนี่ย <laughs> เป็นมันมันเหมือนเป็นพลังงานคล้ายๆคนประสาทหลอนอะนะคะ เหมือนเขาระแวง ระแวงทุกอย่างที่อยู่รอบๆตัวเขาอะค่ะ เบลอสับสน นะคะ เขาเป็นคนโลภนะ คนนี้เป็นคนที่มีความโลภมากๆนะคะ มาดูสิ อยากได้แก้วแหวนเงินทองชื่อเสียงบ้าน โอ้เยอะแยะไปหมดเลยอยู่ในหัวเขาต้องการแต่เป็นวัตถุสิ่งของ แต่ไม่ได้มีการมีความเจริญทางสติปัญญาอะไรใดๆนะคะ ทางธรรมเนี่ยยังสอบไม่ผ่านนะคะ ก็ตอนนี้นะคะ ทุกอย่างตีย้อนคืนกลับไปหาเขาหมดเลย นะคะ กรรมตามสนอง กรรมตามสนองคนที่ทำร้ายคุณนะคะ ยื่นอะไรให้คุณสิ่งนั้นก็ยื่นกลับคืนไปหาเขา เนาะ เป็นคนที่ปองร้าย ปองร้ายได้แม้กระทั่งคนที่รักเขา คนที่จริงใจกับเขา คนที่เป็นห่วงเขาเนี่ย เขายังทำร้ายได้เลยนะคะ เขาได้รับการตอบสนองมากเลย ชีวิตเขา มันเหมือนของบางอย่างอยู่แค่เอื้อมเขาก็ไขว่คว้าไม่ได้ นะคะ อืม เขาเต็มไปด้วยแรงอาฆาตนะ คนคนนี้ คือโดยนิสัยส่วนตัวก็เป็นคนที่มีจิตอาฆาตอยู่แล้วอะนะคะ เป็นคนอารมณ์ร้อนนะ ชอบใช้ความรุนแรง ชอบใช้กำลัง หรือชอบเสียงดัง ในการขู่ตะคอกข่มขู่คนอื่นนะคะ อืม เขาแพ้ภัยตัวเองนะ เขาพ่ายแพ้ต่อบารมีของคุณมากๆเลยอะ รู้ไหม เพราะว่าพลังงานของคุณเป็น The Empress น่ะ นะคะ เก้าถ้วยอะนะคะ เขาอิจฉาคุณมากในสิ่งที่เขามองมันสะท้อนมาถึงคุณแล้วอยากเอาชนะคุณ อยากเก่งกว่าคุณ อยากดีกว่าคุณ นะคะ เหมือนเอาชีวิตตัวเองกับชีวิตคุณมาเปรียบเทียบกันน่ะ ถ้าเหตุใดคุณถึงดูสุขสบาย ดูไม่ได้ยากลำบากนะคะ ก็วาสนามันต่างกันเนาะนะคะ อืม วาสนามันต่างกันนะคะ อืม แล้วเขาคิดอะไรกับคุณอยู่ คนที่ทำร้ายคุณนะคะ อืม เขาก็ยังคงคิดไม่ดีนั่นแหละค่ะทุกคน ก็ยังอิจฉาคุณมาก เพราะว่าเขา เขาโค่นล้มคุณไม่ได้เลยจริงๆ ยิ่งทำร้ายคุณ หนักแค่ไหนชีวิตของคุณก็ยิ่งดีมากขึ้นมากขึ้น สิ่งที่เขาสะท้อนมองเห็นของคุณนะ คือความสุขสบายอะ อารมณ์แบบอยู่บนกองเงินกองทอง หาเงินง่าย มีความสุขไม่ต้องทำงานหนัก ไม่ต้องเครียดอะไร ดูเป็นคนมีที่มีความสุขอยู่ตลอดเวลา สิ่งที่เขาคิดถึงคุณน่ะนะคะ ก็อิจฉาเหมือนเดิม คนคนเดิมเปลี่ยนยากมากนะคะ เออ มัน มันเป็นจุดที่แบบเขาฝังใจเกี่ยว เกี่ยวกับความสุขสบายของคุณมากๆอะนะคะ ก็คือไม่พอใจในสิ่งที่ตัวเองมี จะเอาชีวิตของตัวเองมาเปรียบเทียบกับคนอื่น แล้วก็เห็นคนอื่นดีกว่าไม่ได้ก็จะทำร้ายอะไรเช่นนี้ค่ะ แล้วบวกกับคุณเป็นคนกิริยามารยาทค่อนข้างน่ารักนะคะ จิตใจอ่อนโยน พูดจาไพเราะนะคะ มันก็ตรงกันข้ามกับเขาทุกอย่างนะคะ ยิ่งทำให้เขาแบบเกลียดชังคุณมากขึ้นอะไรเงี้ย เกลียดเข้ากระดูกดำเลยแหละนะคะ แต่ถามว่าคุณทำอะไรให้เขาไหม ไม่ เพียงแต่ว่าคุณดีมากอะนะคะ ดีจนอิจฉา เอาจริงๆ ถ้าเรามองในเชิงผู้มีปัญญาค่ะนะคะ เห็นคนอื่นดีอะ ลองยกเป็นไอดอลจะดีกว่าไหมอะ เป็นบุคคลต้นแบบ ที่เป็นแรงบันดาลใจที่เราอยากจะเป็นเหมือนเขา ทำให้ได้เหมือนเขา เปลี่ยนแปลงตัวตนนิสัย แบบนี้มันจะดีกว่า มันจะดูเป็นเรื่องที่สร้างสรรค์กว่าที่จะมานั่งทำร้ายคนอื่นนะนะคะ อืม นะ คนเรานะคะ โตมาต่างกัน ความคิดก็ ก็จะต่างกันไปนะคะ อืม นะคะ อ่ะ มาดูกัน <coughs> แล้วชีวิตของคุณตอนนี้เป็นยังไงนะคะ เพิ่มเติมนะ เพราะตอนนี้คุณก็มีความสุขแล้วแหละ แต่ว่าขอเพิ่มเติมหน่อย คุณมีความสุขค่ะ คุณมีความสุขมากขึ้นกว่าเดิมด้วยซ้ำ คุณมีความสุข แต่คุณไม่ได้อวด อืม คุณไม่ได้อวด คุณไม่ได้โชว์ให้ใครรู้ว่า คุณได้ไอเทมใหม่มานะ คุณมีของที่มันทันสมัย คุณใช้ของแพง คุณไม่ได้โชว์อะค่ะ คุณไม่ได้อวด คุณอยู่ในโหมดของคนที่มีความสมบูรณ์พร้อม มีความสุข แต่ลึกลับ <laughs> เข้าถึงยากนะคะ ไม่มีใครเข้าถึงคุณได้ ไม่มีใครรู้ความเคลื่อนไหวของคุณเลย คุณก็ค่อนข้างจะระมัดระวังตัวมากนะคะ อืม มันเพราะว่าเวลาคุณพลาดมา คุณเห็นหมดเลยว่าใครเหยียบย่ำคุณบ้างนะ เวลาที่คุณล้ม คุณเห็นหมดเลยว่าใครเยาะเย้ยถากถางนินทา รู้สึกสะใจในความล้มเหลวของคุณ เพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้คุณไม่ ไม่ได้คาดหวังกับอะไรกับโซเชียลออนไลน์ หรือผู้คนรอบๆตัวมันทำให้คุณแบบไม่จำเป็นต้องไปโพสให้เขารู้ เพราะว่าถึงยังไงเขาก็ไม่ได้จริงใจกับเราอยู่แล้ว จะไปโพสให้เขาหมั่นไส้ทำไมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะเป็นพลังงานที่แบบค่อนข้างจะเก็บตัวนะคะ แต่คุณมีความสุขมากนะ อืม เราดูซิความคิดของผู้คน ผู้คนหลายๆคนน่ะนะคะ คิดอะไรต่อคุณตอนนี้นะคะ อิจฉาแหละ <laughs> อิจฉามากเลย <laughs> เออมันเป็นพลังงานที่พวกเขาอยากรู้อยากเห็นเรื่องราวของคุณ อยากรู้ถึงความก้าวหน้าของคุณว่าคุณก้าวหน้าไปถึงไหน คุณกำลังทำอะไร แต่คุณเงียบกริบเลย คุณไม่มีความเคลื่อนไหวอะไรเลยนะคะ ซึ่ง ซึ่งพวกเขาก็พยายามที่จะนินทาหรือว่าคิดไปทางลบเพื่อเป็นการเยาะเย้ยคุณนะเนาะ แต่หารู้ไหมคุณมีความสุขมากนะคะ อืม ก็มีอย่าว่าแต่ศัตรูคนนี้เลยเนาะ คนรอบๆจำนวนมากมายก็ค่อนข้างจะมีความอิจฉาริษยานะคะ กลัวคุณได้ดีกว่านะคะ นะ มันเป็นเรื่องปกติของกิเลสของมนุษย์ค่ะทุกคน บางคนจะบอกว่าเรามีอะไรให้น่าอิจฉา เพราะเราไม่รู้ตัวหรือเปล่านะคะ ถ้าเราไม่มีอะไรให้น่าอิจฉาแล้วคนอื่นจะอิจฉาเราทำไม มันก็มีที่มาที่ไปเพียงแต่ว่า มันก็เป็นพลังงานที่แบบ เราห้ามความคิดใครไม่ได้ แต่เราควบคุมข้อมูลส่วนตัวของเราได้เนาะนะคะ อ่ะมาดูกันนะคะ อืม แล้วในสิ่งที่คุณกำลังจะได้รับต่อจากนี้นะ ในนี้มันเป็นเรื่องของความรัก ขอเพิ่มเติม เนื้อคู่ของคุณกำลังใกล้มาถึงคุณแล้วนะคะ เออ คุณกำลังจะได้พบสิ่งที่มันแตกต่างไปจากเดิม นะคะ การใช้ชีวิตที่มันแตกต่างไปจากเดิมมากๆ เป็นความเซอร์ไพรส์สำหรับคุณนะนะคะ อืม คุณจะได้เจอใครสักคนหนึ่งที่ คล้ายกับคุณ อืม นิสัยใจคอความชอบนะคะ อ่า แล้วก็มีจิตแห่งความห่วงใยปรารถนาดีต่อคุณนะคะ จะเข้ามา ซึ่งก็เข้ามาค่อนข้างจะตรงๆนะ ไม่ได้มาอ้อมค้อม ไม่ได้มาด้วยความซับซ้อนหรือไม่ชัดเจนอะไร คนคนนี้มาด้วยความแบบตรงมากนะคะ แบบชอบก็คือชอบอะ ไม่ชอบก็ไม่มาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไม่มีอะไรให้เราต้องมานั่งหาคำตอบจากเขานะคะ เขาชัดเจนตั้งแต่แรกเลย นะคะ เขาเป็นใครคะ อืม เป็นเนื้อคู่ของคุณอีกแล้ว เขาบอกว่าเขาเป็นคนที่รักคุณมากอะ เขาเป็นคนที่รักคุณและเป็นคนที่รอคุณเพียงคนเดียวอะนะคะ คนนี้แตกต่างไหม ไม่ ไม่เชิงถึงความแตกต่าง เพราะว่าทั้งคู่มีอะไรที่เหมือนกัน แต่อาจจะต่าง ต่างสังคมกันมากกว่านะคะ คุณไม่เคยเห็นเขานะ คุณยังไม่เคยเจอเขา แต่เขาเจอคุณผ่าน อ่า ชื่อเสียงในการทำงานนะคะ อืม คนคนนี้ก็ค่อนข้างจะโลกส่วนตัวสูง เป็นคนคล้ายๆคนในเครื่องแบบหรือคนที่ผ่านการฝึกนะคะ ฝึกทหาร ฝึกตำรวจ ฝึก ฝึกการต่อสู้ อะไรหนักๆมานะคะ เป็นคนที่มีระเบียบมากเลยนะคะ มีหลักการแล้วก็ ไม่ค่อยได้เปิดเผยตัวตนมากนักนะคะ อืม แต่ว่าเขาจะเป็นครอบครัวนะ เขาจะมาเป็นความรักที่อบอุ่นให้กับคุณนะคะ นะคะ จะเป็นพลังงานที่ดีมากเนาะ เพราะว่า ดูจากไพ่แล้วต่อจากนี้จะ คุณจะได้เจอความรักที่ค่อนข้างจะเซอร์ไพรส์สำหรับคุณมากนะคะ เขาดูเป็นคนที่อบอุ่นมากเลยนะคะ ดูเขาแบบจะรักและตามใจคุณทุกอย่างแล้วซะด้วยซ้ำอยากได้อะไรเขาก็ให้เงี้ยนะคะ อืม คนที่ทำให้คุณเสียใจเขาจะรู้สึกอย่างไรในวันที่คุณได้ สมหวังมีคนมารักคุณ คนที่เคยทำให้คุณเสียใจก็จะรู้สึกยังไง นะคะ เนาะ เขาก็พูดอะไรไม่ออกแหละ <laughs> เขาก็เลยพูดอะไรไม่ออกเพราะว่า สิ่งที่คุณได้รับมันดีมากนะคะไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ใหม่ชีวิตใหม่ของคุณ นะคะมันเป็นอะไรที่ perfect จนเขาไม่มีไม่มีอะไรโต้แย้งอะค่ะ ไม่มีอะไรโต้แย้งสำหรับคุณเลยจริงๆคุณคู่ควรที่จะได้รับตรงนี้นะคะเพราะว่ามัน มันถึงเวลาของคุณได้แหละนะคะอีกอย่างคุณก็ไม่ใช่คนที่จะมานั่งเกลียดชังโกรธแค้นใครนะคะ อืมเขาก็บอกว่าคุณก็ไปไกลเกินเอื้อมเกินคาดนะคะเหมือนเขามองคุณเป็นเพียงแค่เด็กถือเหรียญน่ะแต่ความจริงคุณได้เป็นราชินีถือเหรียญน่ะนะคะความ การประสบความสำเร็จคือมันเติบโตก้าวกระโดดนะคะในแบบที่เขาประเมินคุณพลาดอยู่เหมือนกันนะคะอืม สิ่งที่ คุณโดนมานะคะไม่ว่าจะเป็นความทุกข์อะไรก็ จบแล้วนะคะดับสิ้น นะคะสิ้นสุดการรอคอย แล้วคุณกำลังจะได้รับความยุติธรรมทุกๆด้านนะคะ ความยุติธรรมมานะคะ justice อืม ถ้าคุณโดนใส่ร้ายอะค่ะหนักมากเลยใช่ไหม เดี๋ยวความจริงจะมาปกป้องคุณนะคะคุณเคยเป็นคนดียังไงคุณก็ยังวางตัวเช่นเดิมกาลเวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าคุณไม่ใช่คนแบบที่โดนกล่าวหา นะคะคุณเป็นคนดีซะด้วยซ้ำพลังงานไพ่สื่อสารออกมาประมาณนี้นะคะ อ่าทุกอย่างก็เหมือน คุณจะได้รับความยุติธรรมนะคะ กับสิ่งที่คุณโดนกระทำมาทั้งหมดเลยนี่คือในส่วนของไพ่เล่าเรื่องนะคะใน อี พี นี้นะคะขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณมากๆในการติดตามสนับสนุนนะคะก่อนจากกันไปอ้อขอฝากนะคะขออนุญาตแจ้งข่าวสาร นะคะในเดือนตุลาคม ที่จะถึงนี้นะคะ เอ่ออ้อเปิดคอร์สสอนศาสตร์ไพ่ทาโร่ออนไลน์นะคะในรอบเดือนตุลาคมนะคะจะเป็นการเรียนสดผ่านโปรแกรม Zoom นะคะแล้วก็สามารถกลับมาเรียนทบทวนซ้ำๆได้นะคะค่าเรียนนะคะของคอร์สนี้จะอยู่ที่ สองพัน เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะทุกคนราคือราคานี้ราคาดีมากๆ อยากให้ทุกคนมีโอกาสได้เข้าถึงการเรียนความรู้คุณภาพ แล้วก็สามารถนำความรู้ไปประกอบอาชีพได้นะคะ อันนี้คือจะถ่ายทอดให้นะคะอ่าการสมัครก็คือทักไลน์ที่อยู่หน้าจอตรงนี้เนาะบอกแอดมินว่าสมัครเรียนนะคะรอบเดือนตุลาคมค่าค่าเรียน สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แต่คุณจองสามารถจองจองเรียนเนี่ยอยู่ที่ ห้าร้อยถึง หนึ่งพัน บาทนะคะ แล้วส่วนต่างก็ค่อยจ่ายในใกล้ๆวันเปิดเรียนนะคะ เพราะฉะนั้นคุณจะมีเวลาเก็บเงินตั้งหนึ่งเดือนนะคะ แล้วก็มีโปรโมชั่นให้สมัครสิบท่านแรกนะคะ คุณก็ได้รับไพ่มูลค่า สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทฟรีหนึ่งสำรับเนาะนะคะ เพราะฉะนั้นรีบทักมาจองไว้ก่อนนะคะ จะโอนจอง ห้าร้อย ก็ได้นะคะ จะได้ทันสิทธิ์ของการรับไพ่ฟรีนะคะ ใครสนใจรีบทักมาเลยค่ะทุกคน เพราะว่าอ่าทุกอ่ามันเหมือนจำนวนคนอ่ะจะจะค่อนข้างทักมาเยอะวันนี้คุณอาจจะไม่ทันในส่วนของการได้รับโปรโมชั่นตรงนี้นะคะ โอเคค่ะนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณมากๆ เราเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ